ฉันขอช่วยคุณอีกแรง ฉันขอใช้ความสามารถของฉันที่มีนั่นก็คือการสร้างเรื่องแล้วก็การชอแหละ โทษที <laughs> คือฉันหมายความว่าฉันจะใช้ความสามารถในการสร้างบทบาทแล้วก็การสร้างเรื่องเนี่ยทำให้เขาเชื่อ
คุณจะทำอะไร
ฉัน คงต้องเข้าใกล้คุณภูริให้มากกว่านี้ นั่นก็คือ อาจจะต้องไปเป็นแฟนเขา เพื่อหาหลักฐานว่าเขาเนี่ยคือตีโต้แล้วก็สืบหาข้อมูลการส่งเพชรมาให้ก่อนที่จะถึงวันจริง
ผมไม่เห็นด้วย
นี่คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าฉันเนี่ยจะเสร็จเขาฉันจะเก็บความ virgin ของฉันเนี่ยไว้ให้คุณคนเดียวจ้ะ
ผมกลัวว่าคุณจะ เจอเรื่องอันตรายมากกว่า
เหรอทุกวันนี้ยังไม่อันตรายอีกเหรอฮะทั้งปืนทั้งระเบิดตุ้ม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 ไม่เว้นวันเนี่ย
ผมว่าทุกวันนี้ คุณจะเข้าใกล้เขามากเกินไปแล้วนะ
ถ้าอยู่ห่างๆแบบนี้แล้วมันไม่มีอะไรคืบ มันก็ต้องเข้าใกล้แบบนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วนะ ภายใต้บทบาทของฉันเอง ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันช่วยสังคมได้ ฉันก็อยากจะช่วย ไม่ใช่เป็นแค่ดารามีหน้าที่ทำให้ตัวเองดังแล้วก็ หาเงินจากชาวบ้านไปวันๆหรอก
ผมรักคนไม่ผิดจริงๆ
BUGABOOINTER